โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเค มาท่านผู้ชมกับ Sweet Bonanza นะครับผมนะครับผมมากันเลยท่านผู้ชมซื้อที่ทุนน้อยๆนะค่อยๆเลี้ยงไปนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยเด้อโอเคท่านผู้ชมสิบรอบหมุน bet สิบห้านะครับผมเท่าไหร่นะดอกนี้กินไปให้หมดท่านผู้ชมหน้าฟ้าหน้าอะไรเอาไปให้หมดคูณสิบเจ็ดโอเคดอกแรกซื้อไปพันห้าจะได้กลับมาทั้งหมดเท่าไหร่ก็มาลุ้นกันหน้าถูกๆมันก็เข้าง่ายอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าหน้าแพงๆมันก็มันยากอ่ะเออมันไม่ให้อ่ะมันไม่แจกด้วยมันแบบมันขี้งกประมาณนั้นนะท่านผู้ชม <laughs> ส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมมาโอเคท่านผู้ชมถึงเวลาเพิ่มเพิ่มเบ็ดของเราละท่านผู้ชมโอเคมาซื้อกันต่อเลยท่านผู้ชมเบ็ดเก้าสิบรอบนี้เราค่อยๆไหลไปนะท่านผู้ชมการเล่นรอบนี้แอดจะไหลไปตามฟรีเกมตามเกมมันเลยนะท่านผู้ชมโอเคโอ้โหดูดิพอคูณลงจัดๆลงมามันก็จ่ายน้อยไงท่านผู้ชมอือดูได้เลยตั้งหกรอบหมุนจะได้สักเท่าไหร่คูณมาสี่พันมาเพื่อนคูณสิบไปโอเคโอ้โหเน็ตเหลือจะเชื่อลายแบบนี้ควรจ่ายอ่ะเออนี่แหละโอ้โหทั้งอย่างนี้เลยมันทิ้งหน้าให้แอดอย่างนี้เลยอ่ะบางทีก็เกินไปท่านผู้ชมใช่ไหมมาเพื่อนอืมปล่อยให้มันรันอินไปเลยท่านผู้ชมถ้าแบบนี้ น่าจะไม่จ่าย หรือเปล่า โอเค คูณไปแปดนะท่านผู้ชม เรียบร้อย คัมแบ็ก ก็ซ้ำอีกรอบนะท่านผู้ชม วันนี้มาด้วยการซื้อนะ ซื้ออย่างเดียว โอเค กินเต็มๆ โอเค เท่าไหร่อ่ะ จ่ายน้อยๆอ่ะ คูณยี่สิบ ได้มาอีกพันหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่ได้นะ มันเงียบอ่ะ หนึ่ง โอ้โห อุ๊ย หน้าแพง แต่ตัวคูณไม่ลง นั่นแหละ สวีทไง โอ้โห รอบนี้ขาดทุนจับเลยนะท่านผู้ชม มากันต่อไปเลยอะ พร้อมยิกพร้อมยักษ์ละ โอเค มันเงียบเนาะ อุตส่าห์หมุนเองอะเนี่ย จ่ายมันหน่อยเพื่อน ขอร้องแหละ เหลือจะเชื่อเลยนะท่านผู้ชม หมุนเองก็เจ็บ มา เพิ่มปุ๊บปุ๊บปั๊บละ ปุ๊บปั๊บรับโชค จัดไป หวังว่าฟรีเกมนี้มัน จะให้อะไรกับแอดนะ เราหมุนมาหลายฟรีเกมแล้วนะท่านผู้ชม คือแบบว่ากับสวีนี่สุดยอดเลย อือหือ โอเค จ่ายมาอีกเพื่อน คูณสิบเอ็ดไป ได้มาสิบสี่ละ โอ้โห ฟรีเกมหรือฟรีเกลือท่านผู้ชม ถ้ารอบนี้ไม่จ่ายคือเราจบกันเลยสวีท คือต่างคนต่างแยกทางกันไปเถอะ <laughs> ก็นั่นแหละท่านผู้ชม มันไม่จ่ายจะให้แอดทำยังไงท่านผู้ชม ถ้าซ้ำนานนานๆอ่ะ ไม่เหลือท่านผู้ชม หมด อื้อหือ หน้าสีฟ้า เหลือแค่ดอกเดียวอะ ไม่จ่ายซะด้วย ดอกสุดท้าย จบ ไปซ้ำกับเกมอื่นแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วสวีท